หูเหมือนกำลังร้องเพลงแบบชาวล็อกเลยนะทุกคนโหดูเลยดูท่าเนี่ยโหเหมือนจะเคลี้ยงอะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคนนี่ทุกคนเราในที่สุดเราก็ได้ขึ้นเครื่องแล้วเย้ เราดีใจมากทุกคนดีใจเหมือนถูกหวยเลยเพราะกว่าจะได้ขึ้นเครื่องเนี่ยโอ้วันนี้น้องนั่งขี้อีกแล้ว FC คนนี้นั่งขี้อีกแล้วทุกคนทำไมเราไปรีวิวเมืองที่ไหนจะต้องมีคนนั่งขี้ทุกที่เลยทุกคนเราไปนั่งดีๆกันไม่ได้เหรอเนี่ยพวกเราเนี่ยอู้ที่นี่ที่ไหนเนี่ยทุกคนใช่ที่รักหรือเปล่าแฮ่พี่ต้าลงน้ำเยยลงแล้วนี่พี่ต้าโอ้ Oh my god ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat และวันนี้นะคะ เรากลับมากันอีกแล้วกับเกม Roblox นั่นเอง แมพที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือแมพ Livetopia นั่นเอง ซึ่งพี่ริต้านะคะ จะมารีวิวแมพนะวันนี้นะ เพราะว่ามีเด็กขอกันมาเยอะมากเลยนะโอเคค่ะนั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ที่เห็นอยู่ก็จะมี FC ของเราด้วยนะคะ นี่น้องๆแต่งตัวกันน่ารักมากๆเลยนะคะ คือแบบนี้นะคะจะคล้ายๆ Brookhaven นะ คือเราสามารถเปลี่ยนแบบเราสามารถแต่งตัวได้ฟรีเลยนะทุกคน แต่ว่าพี่ริต้านะคะ อยากคงความเป็นเอกลักษณ์ของพี่ริต้าแบบนี้นะคะ ก็คือมีเขามีอะไรนะคะ โอเคงั้นเราไปกันเลยดีกว่า เราไปดูตรงไหนกันดีเนาะ ตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ เป็นพลาซ่าโทเพียนะคะทุกคน วู้ อุ้ยเราสามารถร้องเพลงได้ด้วยเหรอ ไหนดูสิ เรากำลังร้องเพลงนะ เฮ้ย โอ้โห เหมือนกำลังร้องเพลงแบบชาวล็อกเลยนะทุกคนโหดูเลยดูท่าเนี่ยโหเหมือนจะเคลี้ยงอะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคน ต่อไปนะคะตรงนี้ โอ้ย นี่น้องเขาตีกลองเหรอทุกคน โอ้โห สุดปังมากเลยน้องเขาตีกลองได้ด้วย เราไปเล่นเปียโนไหมตึงตึดึดึงตึดึดึงตึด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 ึงตึดึดึงดึดึดึงอุ้ยมีคนมาเล่นกีตาร์ให้เราด้วยทุกคน ตอนนี้นะคะ เรากำลังฟอร์มวงกันนะ เราจะประกวดวงดนตรีนะคะ ชื่อว่า Kit Kat Band นั่นเอง โอ้โห ชื่อแบบตั้งสดเลยนะทุกคน ตรงนั้นนะคะ เป็นธนาคารนะ ตรงนี้เป็นศูนย์กีฬาค่ะทุกคน ไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะศูนย์กีฬา เข้ายังไงก่อน อ๋อ <laughs> โอเค เราเหมือนบ้านนอกเข้ากรุงเลยทุกคน ศูนย์กีฬามันเป็นยังไงเนี่ย ไหนลองดูตรงนี้ซิ ตรงนี้มีอะไรอ่ะ ลองเข้าไปไหม ฟรึ้ง อุ้ย ตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ เราสามารถยิงธนูได้หรอ ไหน น้องไอด้าเขายิงธนูนะ อุ้ย ยิงธนูได้ด้วยทุกคน ทุกคนดูองศาเรา ดูองศาเรา จริง เฮ้ย อุ้ย ได้3ทุกคน อะไรกันครับเนี่ยโอ้ยเราไปแล้วเราไม่เล่นแล้วทุกคน ตรงนี้อะไรอ่ะอ้อเราเป็นแชมป์ทั้งที่เรากากขนาดนี้เย่ช่วยพากหน่อย พากอะไรอ่ะพากเสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร น้องคนนี้นะคะเขาก็กำลังแต่งตัวนะคะแล้วเขาก็มีหมีนะคะ มีหมีอยู่ข้างหลังด้วยนะคะ โอ้คนนี้ก็มีหมีเหมือนกันค่ะเขาชื่อว่าน้องสายป่านนั่นเองนะคะ เป็น FC ตัวยงของพี่ริต้านะคะ แล้วก็น้องไอด้าด้วยนะคะและตอนนี้นะคะก็คือผู้ชนะพี่ริต้านะครับ แล้วตอนนี้น้องก็มีธนูปักหัวอยู่นะคะ น้อง ไม่รู้ว่าเจ็บหัวหรือเปล่านะคะ หรือว่ามันเป็น prop ก็ไม่รู้แต่ว่าเราไปกันดีกว่าค่ะโอ้ยตรงนี้มีป้ายรถเมล์ด้วยทุกคน เหมือนจริงมากๆเลยอะ ไหนไปไหนได้บ้างอะเราอยากไปสนามบินอ่ะก็ไปสนามบินได้เลยเหรอ No นี่ไงสนามบิน ไปสนามบินกัน โอ้น่าตื่นเต้นจังเลยมีจุดวางสัมภาระโอ้โห ทุกคนคือมันเหมือนจริงมากเลยอะ โอ้โห คนสร้างแบบนี้น่าจะเหนื่อยน่าดูเลยนะ นี่เป็นโอ้โหโซน VIP ใช่สิ ใช่สิเราไม่มี VIP นี่เราไม่ใช่แบบตั๋ว first class อะไรอย่างงี้ เข้าไปได้ไงเรากระโดดเข้าไปเลยได้ไหมอ่ะ เข้าไปได้เลยอู้มีบันไดเลื่อนด้วย ตรงนี้ เป็น escalator นะคะทุกคน เราเอายานพาหนะแบบน้องมาหน่อยเราขี้เกียจเดิน ขณะนี้เครื่องบินได้ออกไปแล้ว แง่ทุกคนเราขึ้นเครื่องบินไม่ได้เพราะว่าเครื่องบินได้ออกไปแล้วนะ เดี๋ยวจะต้องรอรอบต่อไปค่ะ อันนี้คือน้องไอด้าบอกนะ ต้องรอรอบต่อไป รอบต่อไปกี่โมงอะเนี่ย อ๋อ คือ เราจะสามารถขึ้นเครื่อง บินได้ในอีก4 นาทีนะคะทุกคน นั้นเดี๋ยวเราออกไปดูอะไรแถวนี้ก่อนเนาะ แล้วค่อยมาขึ้นเครื่องบินกันนะ โอ้ ตรงนี้เป็นรถไฟฟ้าใต้ดินทุกคน ไหนลองดูซิ เราก็เข้ามาอย่างนี้เลยเหรอ อ่าฮะ อู้ แต่รถไฟยังไม่มาเลยทุกคน เราออกไปฆ่าตัวตายเองได้ไหมเนี่ย <laughs> น้องก็ตามมากันนะ เรา ไปดูส่วนอื่นๆกันดีกว่า ไปทำอย่างอื่นรอก่อนดีกว่า ตรงนี้เป็นโรงงานค่ะ Factory ค่ะทุกคน โอ้ ตรงข้ามนะคะ มีบีชด้วยนะ ไหนดูโรงงานที่นี่มันโรงงานอะไรเนี่ย ขายหมูหรือเปล่าเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลย เดี๋ยวเราไปดูชายหาดกันก่อนทุกคน ระหว่างรอเครื่องบินนะ โอ้ น้องเขาขี่ม้าด้วยทุกคน โอ้ นี่คือบีชนะคะทุกคน ว้าวเราอยากเล่นเจ็ตสกีอ่ะ ดูสิ ขี่เจ็ตนะ ขี่ปรึงไปกันเถอะ เฮ้ย น้อง <laughs> น้องไอด้านั่ง อ้าว เนี่ยอ้าว เราเป็นคนซ้อนท้ายนะคะขณะนี้ น้องสายป่านนะคะ เป็นคนขับนะ ไปสิน้อง พี่เนี่ยแหละเป็นคนขับ ไม่ใช่น้อง น้องเนี่ยเป็นคนนั่งเราก็ว่าอยู่อู้สนุก อ้าว น้องตกไปแล้ว ไปเลย ไอด้ายังสนุกนะคะ ไอด้านี่กำลังนั่งอย่างสนุกเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหขึ้นไปเลยนะโอ้โหอันนี้นะคะ เป็นเหมือนเรากำลังรับจ็อบนะคะ ทุกคนชั่วโมงละ300นะคะทุกคนมากันได้นะคะพี่ต้าจะขี่ให้นะคะอุ้ยน้องเขาขึ้นไปบนฟ้าแล้วทุกคนโอ้โหโอ้โหชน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 นะคะทุกคนเราไปดูส่วนอื่นตรงนั้นมีชิงช้าสวรรค์ด้วยนะทุกคนเราทิ้งไอด้าไว้ตรงนี้นะคะแล้วเราก็รีบวิ่งหนีน้องเขาไปก่อนนะคะแล้วก็ไปดูชิงช้าสวรรค์กันนู่นนี่นะคะคือชิงช้าสวรรค์นะขึ้นได้ไหมเนี่ยแล้วน้องๆเขาจะตามกันมาทันไหมขึ้นอันนี้ เขามานั่งเลยเขามานั่งเลยไอด้าโอเค น้องๆรีบขึ้นมาเร็วน้องๆรีบขึ้นมานั่งเร็วน้องๆรีบขึ้นมานั่งเร็ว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 มามามา เข้ามานั่งเร็วเข้ามานั่งเร็วเข้ามานั่งจีเข้ามานั่งนี่นี่น้องสายป่านนั่งแล้ว อ๋อมานั่งได้แค่2คนอ๋อมันอย่างนี้นี่เองนั่งได้แค่2คนนะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะคนอื่นนะคะก็รอวนไปนะคะที่จะได้นั่งชิงช้าสวรรค์กับพี่ริต้าเดี๋ยวเรานั่งสักรอบนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเครื่องกันแล้วนะน่าจะใกล้ถึงเวลาแล้วแหละ ทุกคนเขาบอกว่าเที่ยวบินเดินทางมาถึงสนามบินแล้วนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบไปขึ้นเครื่องแล้วทุกคนเราจะต้องลงตรงนี้เลยว้าทิ้งน้องไว้นะคะไปให้น้องนะคะเขาดื่มด่ำกันอยู่บนท้องฟ้านะและเรานะคะจะรีบไปขึ้นเครื่องนะจะทันไหมเนี่ยจะทันไหมเนี่ยเราจะต้องใช้พาหนะไปนะโอ้โหโอ้โหตรงนี้ยังมีอะไรอีกบ้างมาเลยทุกคนเดี๋ยวเรากลับมาชมกันใหม่นะเรารีบไปขึ้นเครื่องกันก่อนนะคะช้ามากเลยทุกคนไม่ทันใจเลยเอา ขี่ม้าเลยกันทุกคนเอ้ยเร็วกว่าเยอะเลยเนี่ย รีบไปขึ้นเครื่องแล้วเดี๋ยวตกเครื่องเนี่ยกระเป๋าอะไรไปนี่นะเราต้องเข้าทางนี้ทุกคนเราจะทันไหมทุกคนช่วยลุ้นกันด้วยนะโอ้ยจะทันไหมเนี่ย ทุกคนเขาบอกขึ้นเครื่องใน4 นาทีอะ เครื่องบินกำลังขึ้นไปแล้วทุกคนเรามาไม่ทันนะแง ทุกคนเรามาไม่ทันนะคะเครื่องนะคะได้ขึ้นไปแล้วอะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปชมอย่างอื่นก่อนนะเราจะจับเวลาไว้เลยทุกคนครั้งนี้จะไม่พลาดนะทำไมขึ้นเครื่องเร็วจังเลยอะ เนี่ยเอา <laughs> ทุกคนดูตลกจังอ่ะเอากระเป๋าไปเราจะออกไปข้างนอกแล้วทุกคน เอ้ยออกยังไงเนี่ย ตรงนี้นะคะเป็นสวนสัตว์นะอุ้ยตรงนี้เป็น พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำด้วยทุกคนนี่ตรงนี้นะไหนๆดูสิ ยังไงอ่ะอ๋อ อันนี้นะคะคือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำโอ้โหแล้วเราก็โอ้โห FC เรานะคะ ขี่มอไซค์ขึ้นมาเข้ามากันเลยทีเดียวเชียวนะทุกคน โหโหดมากเลยตรงนี้เป็นโอ้ยพักผ่อนหย่อนใจได้อุ้ยตรงนี้เป็นแบบตู้นะเป็นตู้ใสๆเลยนะทุกคนเราลงมาข้างล่างมีอะไรอ่ะเป็นอควาเรียมเลยเหรอ ดูสิ ยินดีต้อนรับนะคะอุ้ยทุกคนโอ้ยพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำมันสัตว์น้ำจริงๆอ่ะทุกคนดูสิ โห ทุกคนคือแบบเขาทำขนาดนี้เลยนะคือแบบเราไม่ต้องไปจริงๆนะเราเข้าแมปนี้มาได้นะคะ โอ้โหโหซอมบี้ซอมบี้บุกซอมบี้บุกโอ้โห ทุกคนคือมันเจ๋งมากๆเลยอะ โหนับถือคนสร้างแมปเลยนะโอ้โห มันจะดีมากเลยถ้าเราเข้าไปได้นะคะทุกคนเอ๊ะน้องดึงเราเหรออ๋อ น้องดึงเรากลัวเราหนีนะทุกคนอุ้ยมีปลานีโม่ด้วยทุกคนมีปลานีโม่ด้วยอะ อุ้ยอันนี้คืออะไรแมงกะพรุนเหรออุ้ยเราสามารถลงไปได้อีกนะเนี่ยเราพาทัวร์อควาเรียมเลยทุกคนโอ้ปลาเพียบเลยอะอุ้ยชะนี้โอ้โหมีปลากระเบนด้วยทุกคนมีเต่าด้วยนะโหมันสวยมากๆเลยอะ โห แบบนี้ดีมากๆเลยทุกคนเข้ามาเล่นกันได้นะทุกคนจะแบบเปิดโลกเลยนะแบบดีมากๆเลยอะทุกคนอันนี้เราลงมาอีกชั้นหนึ่งแล้วนะนี่น่าชั้นล่างสุดแล้วแหละอุ้ยทุกคนเราสามารถอ๋อตรงนี้เป็นน่าจะเป็นตู้กระจกหรือเปล่าหรือว่าเราเหยียบเลยจริงๆมันดีมากเลยทุกคน ดูสิอู้แล้วตรงนี้สวยมากทุกคน โอ้ my god สวยมากสวยมากๆแล้วตรงนี้คืออะไรเนี่ยเราเข้าไปได้ไหมโอ้โอ้ อุ้ย เราว่ายน้ำลงไปได้เลยเหรอทุกคน เฮ้ยทุกคน ตอนนี้นะเราอุ้ยพามาดำน้ำเราเจอเต่าด้วยนะเราขี่เต่าได้ไหมเนี่ยอุ้ยน่าจะขี่ไม่ได้นะทุกคนโอ้โห อุ้ยทุกคนเราสามารถดำน้ำอย่างนี้ได้เลยอะมันดีมากเลยนะทุกคนคะพี่ริต้ากำลังประสบปัญหาเราคือเราไม่สามารถขึ้นได้ คนเราขึ้นยังไงอะ ตอนนี้นะคะน้องไอด้าโอ้น้องไอด้าพาทัวร์ทุกคนน้องไอด้ากำลังหาทางขึ้นให้พี่ริต้าเหรออุ้ยนี่ขึ้นได้แล้วเจ๋งมากเลยโอ้ตอนนี้นะคะเราก็ขี่คอน้องไปนะทุกคนมันเป็น moment ที่น่ารักมากเลยทุกคนดูสิ ขี่คอน้องไปเลยน้องจะพาลากเราไปไหนก็ไม่รู้นะคะโอ้ น้องไอด้าเป็นวินมอไซค์เก่านี่เองเราเพิ่งรู้นะตรงนี้อุ้ยน่าจะใกล้ถึงเวลาขึ้นเครื่องแล้วทุกคนครั้งนี้เราจะไม่พลาดค่ะทุกคนจะไปขึ้นเครื่องนะทุกคนจะไปขึ้นเครื่องฮิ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 อันนี้ไม่ใช่เสียงหัวเราะนะคนเป็นเสียงขี่ม้านะคะเครื่องน่าจะใกล้มาแล้วหรือเปล่าหรือมาจนไปเราลืมเอากระเป๋าเดินทางปะโถ เรากระเป๋าเดินทางก่อนเอากระเป๋าปลาเก๋าปลาเก๋าปลาเก๋าเดินทางปลาเก๋าเดินทางดูเข้าไปนะนี่ไปทันไหมอะ ขึ้นเครื่องใน4 นาที เครื่องบินกำลังขึ้นไม่ทันอีกแล้วอะ <laughs> ทุกคนทำไมวันนี้มันไม่ทันเลยอะ ตอนนี้นะคะทุกคนก็ถึงเวลาใกล้ขึ้นเครื่องแล้วนะอีก6 วินะคะทุกคน เราจะเตรียมขึ้นเครื่องเลยครั้งนี้เราจะไม่พลาดแล้วนะทุกคนแล้วเราจะขี่ม้าขึ้นมาทำไมเนี่ยนี่ทุกคน นี่น้องไอด้าเราเขาพาเราขึ้นเครื่องนะ นี่ทุกคนเราในที่สุดเราก็ได้ขึ้นเครื่องแล้วเย้ เราดีใจมากทุกคนดีใจเหมือนถูกหวยเลยเพราะกว่าจะได้ขึ้นเครื่องเนี่ยยากลำบากมากนะ อุ้ยทุกคน เดี๋ยวนะเครื่องมีแค่แก๊ง FC เหรอเรานั่งตรงไหนก็ได้ใช่ไหม เครื่องขึ้นในอีก30วินะคะทุกคนอันนี้ก็คือต้องรอผู้โดยสารก่อนนะเดี๋ยวเราจะพาทัวร์นะคะว่าในเครื่องบินมีอะไรบ้างนะตรงนี้ในนี้มีอะไรอ่ะ อันนี้เป็นห้องเก็บของไม่มีอะไร โอ้เดี๋ยวนะมีอีกชั้นด้วยทุกคนไหนๆขึ้นไปห้องพักชั้นหนึ่งหูมีเป็นห้องพักเลยอะทุกคน เดินทางตอนนี้ขึ้นเครื่องขึ้นแล้วทุกคนเราไปจับจองที่นั่งกันดีกว่าแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราอยากอุ้ยทุกคนเห็นไหมว่าแบบเครื่องมันขึ้นแล้วนี่ ก่อนอื่นนะเรา อุ้ยอันนี้คือห้องส้วมนะคะอันนี้เป็นห้องน้ำนะคะในเครื่องบินนะล้างมือสักหน่อย โอ้วันนี้น้องนั่งขี้อีกแล้ว FC คนนี้นั่งขี้อีกแล้วทุกคนทำไมเราไปรีวิวเมืองที่ไหนจะต้องมีคนนั่งขี้ทุกที่เลยทุกคนเดี๋ยวดูนะคะเขาก็อุ้ย เดี๋ยวนะเหมือนมีอะไรระเบิดเลยอะอย่าบอกนะว่าเครื่องระเบิดอะ ไม่เอานะทุกคนอย่าเกิดจลาจลกันในนี้นะ เราไปนั่งดีๆกันไม่ได้เหรอเนี่ยพวกเราเนี่ย นี่เครื่องจะจอดใน30วิอะค่ะทุกคน เรานั่งไหนดีอะ แบบขอให้ได้นั่งอะ นั่งตรงนี้ได้ไหมอะได้โอเค ตรงนี้นะคะเป็นที่ VIP หรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่เราก็ มานั่งแล้วนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเจอเด็กป่วนด้วยนะตอนนี้เครื่องน่าจะกำลังจะถึงภายในอีก7วิเหรอ อุ้ยเบาะนอนได้ด้วยทุกคนโอ้โห นี่เหมือนนั่งเครื่องบินจริงๆเลยอะ ไปงับแต่ได้ลงอ๋อลง น้องบอกว่าให้ลงค่ะทุกคน ลงกันไป อันนี้คือเครื่องมาจอดแล้วนะอู้ที่นี่ที่ไหนเนี่ยทุกคนใช่ที่รักหรือเปล่าแฮ่โอ้โหโอ้โหมีคนโอ้โหเอารถมาอยู่ตรงนี้เฮ้ยรถสวยอะทุกคน ต้องเอาบ้างแล้วปะเดี๋ยวนะมีโรงแรมด้วย น้องแบบมีน้องบอกว่ามีโรงแรมด้วยนะเดี๋ยวดูซิน้องไอด้าจะพาไปไหน น้องไอด้าพาไปไหนเนี่ยอ๋อน้องไอด้าพาไปรีสอร์ทค่ะทุกคน นี่นะคะโอ้ยรีสอร์ทนะคะเกาะในฝันรีสอร์ทแอนด์สปาอ๋ออันนี้คือชื่อนะชื่อรีสอร์ทนะคะชื่อว่าเกาะในฝันนะ ตรงนี้มีบุฟเฟ่อะไรด้วยทุกคนอ๋อตรงนี้คือห้องอาหารนะคะที่ทุกคนคือทุกอย่างคือแบบดีมากโปรดหยิบจานมาก่อนโอเคอ่ะหยิบจาน ตักนะคะทุกคนแล้วก็ตักเข้าจานเรามานะ อ่ะจะเอาอะไรดีอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะสเต็กเหรออุ้ยอันนี้แหละดูใหญ่อ่ะทุกคนเอาอันนี้นั่งกิน นั่งกินกินกินนั่งกิน นี่นะเรานั่งกินแล้วทุกคนนั่งกินกับน้องๆเลยนะร่วมโต๊ะอาหารกันนะน้องป่วนนะเนี่ยน้องถือปืนด้วยหมดแล้วอิ่มแล้วนะคะพี่ต้าบอกว่าอิ่มแล้วไปไหนดูซิเอาเครื่องดื่มด้วยเอาเครื่องดื่ม หยิบแก้วมาก่อนหยิบแก้วก่อนเดี๋ยวเขาบ่นเอาจานออกไปก่อนเอาจานออกเอาแก้วน้ำนะคะทุกคนน้ำส้มดื่มเย่ดื่มน้ำส้ม หมดแก้วแล้วเย่ โอ้ โอ้ทุกคนรีสอร์ทนะคะ มีแบบว่าเป็นแบบที่พักแบบชิลๆด้วยนะคะอุ้ยมีป๊อปคอร์นด้วยเหรอเนี่ยดูดิ เอาป๊อปคอร์นเอาป๊อปคอร์น นี่เราได้ป๊อปคอร์นแล้วทุกคนฟรีเหรอเนี่ยกินได้เลยไหมเนี่ยอ๋อนี่ไงเรากำลังกินอยู่หรือเปล่าน้องสายป่านจะพาเราไปไหนโอ้ทัวร์อ่าวโลมาอะไรก็ไม่รู้ทุกคน จะบอกนะตรงนี้จะมีโลมาน้องเขาพาเรามาทัวร์อะไรอะทุกคน น้องเขาจะแกล้งเราหรือเปล่า ในนี้มีอะไรเหรอ อย่าบอกนะนี่มีโลมาฮะ โอ้อย่าบอกนะ เรา หูแต่ตรงนี้วิวสวยมากเลยทุกคน คนดูสิหูเด็กป่วนนะคะ น้องเขาจะพาเราไปเกาะเหรอน่าจะใช่นะโอ้นี่มันเกาะอะไรเนี่ยโอ้มีเรือด้วยโอ้ยน้องพาชมเกาะค่ะทุกคน โอ้โหอุ้ยสวยอะตรงนี้เป็นเรือเหรอ เรืออะไรเนี่ยสวยมากเลยเอ้ยสวยมากเลยทุกคนน้องพามาชมเกาะที่แบบสวยมากเฮ้อ พี่ต้าลงน้ำเยยลงแล้วนี่พี่ต้าโอ้ โอ้ my god ทุกคนดูใต้ทะเลดิสวยมาก ขอร้องสวยมากสวยมากพี่ริต้าอึ้งจริงอันนี้อึ้งจริงอันนี้อึ้งจริงอันนี้ให้ โห ทุกคนคือแบบเราดำน้ำอย่างนี้ได้เลยนะ โห มันปังอ่ะโหทุกคนดูดิเราแบบ เรากำลังเกลือกกลั้วกับปลานิโม่ทุกคนใช้คำว่าเกลือกกลั้วมันแลดูไม่ดีเนาะโหใต้ท้องทะเลสวยมากพี่ริต้าจะร้องไห้คือแบบว่าเหมือนเราลงไปดำน้ำที่แบบว่าแบบเกาะพีพีเลยอะทุกคน นี่น้ำใสกว่าเกาะพีพีอีกนะเนี่ยโอ้โห คนสร้างแบบนี้คือแบบสุดยอด สุดยอดเอาไปเลย5กะโหลกทุกคน ปังมากมันปัง โหวิตรงนี้มีอะไรอ่ะ อุ้ยน่ากลัวน่ากลัว มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ โห มันปังอ่ะทุกคน มันปังมากเลยอ่ะ เราขึ้นโอ้ นี่นะคะเราพามาทัวร์นะคะทะเล สวยมากสวยมาก จะร้องไห้ อู้เต่า นี่นะคะสวยมากเลยนะ สวยแบบขนลุกอะทุกคน นี่เรามาอยู่ตรงนี้ได้ว่ายน้ำด้วยกันนี่ เราสามารถอยู่บนกระดองเต่าได้ด้วยทุกคน ปังจัง อุ้ย สวยมากเลยนะทุกคน จริงๆนะคะเมือง Livetopia เนี่ยคือ ยังมีอะไรให้ชมอีกเยอะเลยนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเรานะคะจะกลับมา EP หน้านั่นเองนะคะ EP นี้นะคะก็ขอแบบจบเพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวเราไปดู EP หน้ากันต่อนะคะว่าพี่ริต้าจะไปที่ไหนนะคะใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ริต้าด้วยนะให้ทำคลิปใหม่ๆนะคะแล้วก็ใครอยากให้พี่ริต้าเนี่ยพาไปทัวร์ที่ไหนนะคะใน EP หน้าสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะแต่ว่ามี EP 2 แน่นอนโอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย